สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่เกม GTA Online นะฮะ อันนี้เป็น GTA Online Season 2 นะครับ เนื่องจาก Season หนึ่งนั้นโดนยุบนะฮะ Season หนึ่งโดนยุบเพราะอะไรนะครับ ก็เพราะว่า Season หนึ่งนี่มันดูแบบอ่อนนะมันไม่ดูแบบโฆษณามากเกินไปนะ คลิปนี้นะครับเป็นคลิป GTA Online Taro Part สอง เอ้ย Season สองนะฮะ นะครับ โอ้โหนะฮะ เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ก็คือว่าวันนี้นะครับ เราไม่มีจุดหมายนะฮะเราก็ขับรถเล่นนะฮะ เราอ่ะคิดได้แล้วนะครับ เราไปตามหาแอดกันดีกว่านะครับ แอดแอดหยิ่งมากนะครับ on Garena ที่ไหนนี่แอดไม่ on ทุกทีนะฮะ เป็นเรื่องที่น่าตกใจนะครับ โอ้โหมันต้อง fast แปดครับ มันอยู่ยากทำไม fast แปด อืม นี่มันต้องโอ้โหไม่ fast แล้ว ไอ้สัตว์ศูนย์พวกนี้มันยิงกันทำไมเนี่ยพวกเดียวกันเองแท้ๆให้ตายแน่ ชีวิตของผมก็ พี สามสาม พี สามสามเอาไป ห้าพันนะ ผมก็ชีวิตของผมก็แจกตังค์ให้กับเด็กใหม่นะฮะจนตัวเองนี่ตังค์ไม่เหลือโอ้อย่าเพิ่งยิงกันสิดุ้งดิ้งสิบเอ็ด นะ พี่ดุลนะพี่ดุลดิ้นสิบเอ็ดนะเขาเป็น เอ่อคนรู้จักนะฮะก็ IP ของเซิร์ฟนี้ใครที่ไม่เคยเล่นก็สามารถเข้าไปได้นะครับ มาเล่นเซิร์ฟดีนะครับแต่คนไม่ดีนะครับกัน หน่อยเหอะนะครับเพราะว่า เซิร์ฟนี้คนเยอะนะคนเยอะเรียกได้ว่าคนเยอะเลยนะครับ แต่ละคนนี่ก็นิสัยโคตรจะดีนะครับบอกได้เลยนะครับ ประชดนะครับอืมนั่นแหละนะฮะ เซิร์ฟนี้นะครับใครที่เข้ามาเนี่ยนะครับจะอยู่ยากนะฮะถ้าเจอผมก็อย่าลืมทักทายนะครับอย่าเพิ่งยิงกันนะมันไม่ดีการยิงนี่เป็นเรื่องที่ไม่ดีขอตังก็ให้นะแต่อย่าเกิน แต่อย่าเกินห้าหมื่น แต่ถ้าหากว่ามีสักประมาณสามหมื่นแล้ววันเนี้ยก็ขอห้าหมื่นไม่ได้นะวันนี้เราไป ขุดสมบัตินะขุดสมบัตินะสมบัตินี้ก็มันไม่ได้ขุดง่ายๆนะครับ และมันก็ไม่ได้ยากนะครับมันต้องรอเพเดนะฮะ นะครับตอนนี้เมื่อยแขนนะไปทำอะไรมานะฮะอันนี้น่าสงสัยนะ นะการ cast เกมวันนี้เป็นการ cast เกมที่ไม่มันนะฮะบอกได้เลยนะวันนี้ง่วงนะฮะ เนื่องจากวันหยุดเนี่ยไม่ได้พักผ่อนเลยนะครับคนอื่นเขาก็ไป ออกกำลังโอ้ กูเสียว คนอื่นเขาก็ไปออกกำลังกายนะฮะไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะครับแต่ผมไม่ได้อยู่บ้านนะฮะ เล่นแต่คอมนะครับแล้วก็ cast เกมวันนี้ได้ประมาณห้าคลิปแล้วนะครับแต่ไม่ขี้เกียจตัดต่อนะฮะก็เลยไม่ลงนะครับ นั่นแหละนะครับชีวิตของผมนะก็วนเวียนอยู่แต่หน้าคอมนะครับอัดคลิปวันละสิบกว่าคลิปนะครับแต่ก็ไม่ได้ลงนะฮะ นะครับ โอ้มาแล้วเฮ้ย เสียงอะไร นั่นครับมีคนส่องตัวอยู่ครับ มีคนส่องผมอยู่ครับด้วย sniper ยิงมาทำไม คุยขยายสมคุยคุยสมบัติให้เสร็จครับ ขุด สมบัติ เห็นได้แล้วมาโอ้เยี่ยมเลย ไหวมาหาเราหน่อยสิ ได้เล่นอย่างนี้ใช่ไหม พี่จัดให้ พี่จัดให้ อย่าอย่าอย่าอ้อเออ เจ็บปวด นะผมไม่ชอบเลยนะครับถ้าแอดดูคลิปนี้ก็บอกเลยว่า เอาไอการกด enter เนี่ยออกมันเสียเวลานะครับแถมจะโดนคนอื่นกระทืบด้วยนะฮะ นะครับมันไม่ดีนะครับปิดยังไงก็บอกกันได้นะฮะ เพราะผมปิดไม่เป็นนะ นะดูเดี๋ยวแป๊บเดียวตังเหลือเก้าพันแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็เพิ่งจะเอาออกมาสักหมื่นหนึ่งนะฮะ นั่นแหละตังในตังของคนในเซิร์ฟนี้ถึงได้หมดเร็วนะ มันหมดอายุไขด้วยความเร็วสูงนะ แท็กซี่มาทำไม แท็กซี่เดี๋ยวจะขึ้นแท็กซี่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  แท็กซี่ ไปดิฟ ไปดิฟ เท่าไหร่นะเราใช้บริการแท็กซี่นะฮะ เป็นบริการของฮอนนะครับแต่ เนื่องจากชื่อของเขาเป็นตัว H นะครับเราจะเรียกเขาว่า ฮาวจอแดนนะครับฮอนกลายเป็นฮาวได้ด้วย กรุงเทพจังเอาเท่าไหร่วะห้าสิบเหรอ เอากูให้มึงห้าร้อยเอาดิ รวยรวย ปึ้งป่องอ่ะโอเค โอ้โหแท็กซี่นี่เซิร์ฟนี้เขาใช้บริการแท็กซี่ที่ดีนะครับแต่พอทำไมกูเรียกแล้วมันไม่มานะฮะ อันนี้ก็ไม่ทราบนะแท็กซี่ในเซิร์ฟนี้บริการดีนะฮะ ส่งอย่างรวดเร็วนะครับ และไปเนี่ยเสือกได้ทุกที่ด้วยนะครับแต่ว่า บางที่ที่เขาไม่รู้จักก็ไม่ได้นะฮะ ที่ผมมา drift นี่ไม่ใช่อะไรนะผมจะมาโชว์ศักยภาพการ drift สุดยอดนะฮะ ผมจะลงไปให้ถึงล่างสุดให้ได้นะครับ นี่คือ drift สุดโหดนะฮะ ทางนี้ครับเป็นคีย์ลับนะฮะ คนเทพเท่านั้นที่ลงได้นั่นนะ นะครับ ผมเคยลงแบบนุ่มนวลด้วยนะครับลงเอาแบบล้อลงไม่เป็นไรเลยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้สินะ ไม่ได้ไม่ได้ครับ คุณดูคลิปนี้ให้จบนะฮะแล้วคุณก็ไปลองทำเอานะฮะเอา ไอ พี นี้ดาวน์โหลดซ้ำนะครับเว็บไซต์ของ จี ที เอ Taro ก็อยู่ด้านล่างนะฮะ นะครับ ยังไปไม่ถึงไหนเลยเนี่ยให้ตายเถิด ต้องป้ายทะเบียนไหม อืมถอยหลัง รถแม่งคว่ำเอาดิ ไป ไม่รอแล้ว เอา พอมึนได้มึงก็เสือกไปต้องการอะไรจริงๆแล้วผมไม่ได้อยากพูดคำหยาบนะแต่ว่ามันก็เป็น feeling นะฮะเพราะว่าการ cast เกมเนี่ยมันต้องมีแบบ feeling feeling เอ่อ feeling แบบ hardcore บ้างนะครับ ใครจะนั่ง cast เกมแบบเอ่อ สวัสดีครับวันนี้ผมง่วงมันก็ต้องมี feeling นะโอ้ นะครับจะเล่นเกมแบบนี้มันก็อยู่ไม่ได้กันพอดีนี่ลงทันด้วยเฮ้ยเฮ้ยนี่ เรียกแท็กซี่ก่อนมารับ ที่ แท็กซี่มารับที่โรงงานขยะหน่อย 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 ครับโอ เร็ว แท็กซี่มารับที่โรงงานขยะหน่อย แท็กซี่มารับที่โรงงานขยะหน่อย แท็กซี่มารับที่โรงงานขยะหน่อยเร็ว ให้ตายเถอะนี่นอนรอเลยมันมีหลายท่าเอาแท็กซี่มาแล้วไป ฐานยา กูซ่า โอ้แม่เยี่ยมเลย อ้าวท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวนะ แท็กซี่ทำงี้ได้ไงเนี่ยอยู่ดีก็หายตัวไป อืม ไม่เป็นไรครับอย่างในอย่างน้อยเราก็เข้ามาในเมืองได้แล้วนะฮะ ฐานยากุซ่าก็ไม่ไกลนะฮะพูดไปได้ไงว่าไม่ไกลนะพูดไปได้ไงไกลชิปเลย ให้ตายเถอะ นะครับผมจะไปดูหนังเรื่องโมบิดิกนะครับใครจะไปก็เจอกันนะฮะ ถ้าเจอเด็กหล่อๆคนหนึ่งนั่งดูหนังก็อย่าลืมเข้าไปทักทายนะฮะ แล้วก็ขอคลิปกันมาได้นะครับแต่ไม่อัดนะครับ ก็พูดมาอย่างนั้นแหละนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่อัดให้นะครับ แมทโปรเจกต์แมทแม็กนี่ก็อัดแล้วนะครับแต่กำลังตัดต่อ อันนี้ฐานยากุซ่าอยู่ตรงนี้ขับไปก็ได้ฮอนวัด ส่ง ฐาน ยา กุ ซ่า ส่งฐานยากุซ่ากลับหลัง กลับหลังเดี๋ยวนี้ ฐานยากุซ่าอยู่โน่น เริ่มมาไหนนะครับน้อง
ต้องการอะไร รับไปซ่อมรถก่อนเอาใช่ ให้ตายเถอะไม่ไม่มี วี ไอ พี เนี่ย เออ มารู้ต้นแล้วอันนี้อย่าเพิ่งยิงมันสิให้ตายเลย เอฟ พี อาร์ มาทำอะไรเนี่ย อ่ะ เอฟ พี อาร์ ค่ะ เออ โน่ ไปไปไปเอื้อ จะจะแปลใหม่ อีกรอบอีกรอบ เตรียมกด F เลย อ้ามันหลุดไปแล้ว
ส่งฐานยากุซ่าลง ให้ตายเถอะเมื่อกี้ฉันเดินไปก็ได้นะบางที เออ ไปข้างหน้าอีกเลี้ยวขวา นี่สั่งให้ตามสั่ง เข้า เท่าไหร่ ทับเพอะไรดี สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดเอาไป ยี่สิบเอ็ด เป็นอะไรที่แบบ เป็นติ๊บไงติ๊บ ติ๊บโอ้ my god เมื่อกี้เขายิงอะไรอ่ะ อ๋อ พี่ฮิวแมน